สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับวันนี้มาดูในยูเครนกันต่อนะครับหลังจากที่มีการก่อการร้ายนะครับที่ห้างสรรพสินค้าในกรุงมอสโกของรัสเซียนะครับ ก็การสู้รบนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ยังดุเดือดเข้มข้นกันต่อไปนะครับและดูเหมือนว่านะรัสเซียเนี่ยจะขยับนะเข้าใกล้ชัยชนะที่มากขึ้นหรือไม่นะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กัน คำกล่าวของรัฐมนตรีของปูตินนะครับต่อการระดมพลแสดงถึงรัสเซียมั่นใจนะครับของชัยชนะต่อยูเครน รัฐมนตรีของปูตินนะครับสร้างการกล่าวครั้งใหญ่ต่อการระดมพล ความโง่เขลาอย่างสมบูรณ์แบบจุดๆๆชอยกูนะครับตำหนิอย่างแรงบรรดารายงานการระดมพลต่างๆ คำกล่าวของชอยกูนะครับพิสูจน์รัสเซียกำลังใกล้เข้ามาแล้วสู่ชัยชนะหรือไม่นะครับรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียได้กล่าวว่า ไม่มีความจำเป็นสำหรับการระดมพลครั้งใหม่นะครับอีกครั้ง เซอร์เกย์ชอยกูนะครับได้ปฏิเสธบรรดาคำถามต่างๆเกี่ยวกับการระดมพลหนึ่งนะว่าเป็น ความโง่เขลาอย่างสมบูรณ์แบบ ชอยกูนะครับได้กล่าวว่า ความจำเป็นนั้นเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับแม้ว่ารัสเซียนะสร้างเขตกันชนหนึ่งในยูเครนก่อนหน้านี้นะครับปูตินได้กล่าวว่ารัสเซียอาจจะนะถูกบีบบังคับนะครับสู่การสร้างหนึ่งเขตโซนนะครับสุขาภิบาลในยูเครน ปูตินนะได้กล่าวว่าสิ่งนี้นะอาจจะสร้างความมั่นใจนะถึงความปลอดภัยของบรรดาภูมิภาคต่างๆของรัสเซียนะซึ่งเผชิญหน้านะกับบรรดาการโจมตีต่างๆที่เป็นอันตราย ไม่มีการระดมพลนะสดใหม่ในรัสเซียในเดือนธันวาคมนะครับเซอร์เกย์ชอยกูได้กล่าวว่าบรรดานะครับแผนการ รับสมัครต่างๆนะทั้งหมดได้บรรลุผลสำเร็จชอยกูนะครับได้กล่าวว่าขนาดโดยรวมทั้งหมดเนี่ยของกองกำลังติดอาวุธนะของรัสเซียนะครับได้ยืนอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านนายกระทรวงกลาโหมนะครับได้กล่าวว่าทหารนั้นจะเพิ่มขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้า ล้านนายในปี สองพันยี่สิบสี่ รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียนะครับได้กล่าวว่าสิ่งนี้อาจรวมนะถึงบรรดาทหารรับจ้าง เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน นายอย่างไรก็ตามนะครับรัสเซียนะได้เริ่มดำเนินการนะรณรงค์รับสมัคร ขนาดใหญ่นะครับ ท่ามกลางนะสงครามยูเครน ประชาชนนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น คนนะครับได้ลงนามในบรรดาข้อตกลงต่างๆร่วมกับทหารหรือบรรดาหน่วยอาสาสมัครนะครับที่เข้าร่วมต่างๆในปี สองพันยี่สิบสาม ปูตินนะครับในเดือนธันวาคมได้กล่าวว่าประชาชนราว หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับได้เข้าร่วมทหารนั้นโดยสมัครใจนะครับในพื้นฐานของแต่ละวันมอสโกนะครับได้ดำเนินการหนึ่งการระดมพลบางส่วนในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ท่ามกลางสงครามยูเครนในขณะที่ยูเครนนะครับได้กำลัง มองหานะบรรดา หนทางที่หลากหลายนะที่จะเพิ่มจำนวนตัวเลขต่างๆตามการร่างนะครับของพวกเขา ยังได้มีบรรดานะครับรายงานต่างๆของความไม่เต็มใจในกลุ่มนะของชาวยูเครนที่จะเข้าร่วมกับกองทัพ สิ่งนี้นะครับมาขณะที่กองกำลังรัสเซียนะครับได้สร้างบรรดานะครับหลายความก้าวหน้าทางอาณาเขตต่างๆในไม่กี่สัปดาห์นะครับที่ผ่านมานี้นะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็แสดงสถานการณ์ในขณะนี้นะครับว่ารัสเซียจะไม่มีการระดมพลเพิ่มขึ้นนั่นเองนะก็เป็นคำกล่าวที่มาจากรัฐมนตรีนะกลาโหมของรัสเซียนะครับเซอร์เกย์ชอยกูนะเขาเลยตั้งคำถามว่าอันนี้เป็นสัญญาณหรือเปล่าว่ารัสเซียมั่นใจว่าจะกำชัยชนะเหนือยูเครนในไม่ช้าไม่นานนี้นะครับในขณะที่ยูเครนเนี่ยก็อยู่ในขั้นเหน็ดเหนื่อยนะครับต้องพยายามระดมพลให้มากขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีประชาชนชาวยูเครนที่ไม่เต็มใจอ่ะนะที่จะเข้าร่วมกับทางกองทัพของยูเครน นะครับส่วนทางรัสเซียเนี่ยดูเหมือนนะต่อให้ต้องสร้างเขต buffer zone หรือว่าเขตโซนป้องกันความปลอดภัยในการโจมตีเนี่ยก็ไม่มีเหตุนะครับที่จำเป็นจะต้องเกณฑ์ทหารเพิ่มขึ้นหรือระดมพลเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือสถานการณ์ในปัจจุบันในภายหลังนะครับมีการก่อการร้ายที่กรุงมอสโกของรัสเซียนะครับติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ